สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเฉพาะกิจตัวเด่น หกกับเก้า เจ็ดกับห้า นะ ก็ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด สองเก้าเก้า เก้าสองหก หกเก้าห้า หรือหก เจ็ดเก้าหก จับคู่ก็หกเก้าเก้าหก หกห้าห้าหก เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ห้าเก้าเก้าห้า นะ ห้าเจ็ดเจ็ดห้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปพิเศษ สองกับห้า สามกับหก สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองหก ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เด้อ สองห้าหนึ่ง สามห้าหก สองสามห้า หรือจะจับคู่ง่ายๆสั้นๆก็สองสาม สองห้า สองหก เนาะ สามสอง สามห้า สามหก หกสอง หกห้า หกสาม ต่อไปปกติตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เก้า หนึ่งสี่สอง สองสี่สาม สามหกศูนย์ แล้วก็หนึ่งสามหกนะคะ หรือจะหนึ่งสี่สามก็ได้เนาะ จับคู่ก็หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งสามสามหนึ่ง สามสี่สี่สาม หกสามสามหกนะคะ จับหันเอาเด้อสี่ตัวนี่ ต่อไป วี ไอ พี วันนี้เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี เด้อ พิเศษกับปกติ เมื่อวานนี้ก็พิเศษกับปกติ เจ็ดกับศูนย์ เก้ากับสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สอง สองศูนย์ ศูนย์สอง สองเจ็ด เจ็ดสอง สองเก้า เก้าสอง เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สองเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดศูนย์ แล้วก็สองสี่ศูนย์ หรือจะสองศูนย์สี่ก็ได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ พิเศษปกติสามเก้าหกมาเหมือนกันเนาะ เฉพาะกิจกับ วี ไอ พี เจ็ดกับเก้ามาเหมือนกันเด้อ จับคู่ทั้งสี่ตัวนี้แหละ จับหันเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ คลิปทุกคลิปมันก็มีเข้ามีหลุดบ้างเด้อ เพื่อนๆทุกคน แค่วิเคราะห์เป็นแนวทางแค่นั้นเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ